ครับคุณโรมครับก็คงเอาเอา
ผมไม่เคยนึกเลยฮะท่านประธานว่าการกินข้าวของผมจะกลายเป็นว่าท่านรัฐมนตรีช่วยนะฮะ
ครับ ครับเอาเรื่องประเด็นที่พาดพิงผมครับ
ต้องหยิบเอาประเด็นนี้เพื่อมาดิสเครดิตกัน
ครับเพียงพอแล้วครับ
อันนี้คือประเด็นที่หนึ่งที่ผมอยากจะใช้โอกาสนี้ในการ อธิบายเพื่อให้เกิดความเข้าใจนะครับ
ครับ เอาเรื่องพาดพิงนะฮะ
ประประเด็นที่สองท่านท่านประธานครับ ผมต้องเรียนด้วยความเคารพนะฮะ ว่าสิ่งที่เรากำลังพูดกันอยู่ซึ่งท่านไม่ควรที่จะแวะมาที่ผมเนี่ยแต่สิ่งที่เริ่มต้นด้วยท่านผู้นำฝ่ายค้านคือเราต้องการจะรู้ ว่าตกลงแล้วเนี่ยท่านจะเอากฎหมายฉบับนี้กลับเข้ามาไหม ท่านควรจะตอบให้มันเคลียร์ตอบให้มันชัดเพราะเรื่องนี้คือเรื่องใหญ่ ไม่ใช่กลายเป็นว่าวันนี้เสียงท่านไม่พอวันนี้กลายเป็นว่าท่านมีปัญหาในเรื่องขององค์ประชุมแล้วท่านก็บอกว่าขอกลับไปตั้งหลักก่อนให้มีความเข้มแข็งก่อนแล้วเดี๋ยววันข้างหน้าจะกลับมาเสนอใหม่ถ้าทำกันแบบนั้นเนี่ยไอ้ปัญหาเหตุผลที่ท่านไล่เลียงว่ามีปัญหาระหว่างไทยกัมพูชามีปัญหาต่างๆมากมายเนี่ย
คุณคุณโรมครับผมผมขอขอ
มันจะฟังไม่ขึ้นฮะ เรื่องการกินข้าว พูดกันตรงไปตรงมาครับ มันหมายถึงผมผมเองก็เพิ่งทราบฮะ เพิ่งทราบว่าการกินข้าวของผมเนี่ยมันจะเขย่ารัฐบาลให้สะเทือนได้ขนาดนี้ ผมเองท่านไม่ต้องหัวเราะครับผมผมผมกล้าที่จะยืนยันกับท่านนะครับว่าใช่ครับการกินข้าวมีอยู่จริง แต่การกินข้าวไม่ได้เป็นลักษณะของการไปดีลเพื่อร่วมรัฐบาลอะไรนะครับผมยืนยันตรงนั้น แล้วสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดนะครับเป็นความจริง ผมไม่ได้มีพฤติกรรมในการตระบัดสัตย์อะไรทั้งสิ้น ดังนั้นนะครับสิ่งหนึ่งที่ผมต้องยืนยันกับท่านประธานแล้วก็ พูดเรื่องนี้ด้วยความแปลกใจ มันแสดงให้เห็นถึงความเปราะบางของรัฐบาลขนาดนี้ได้ยังไง
ครับคุณโรมครับก็คงเอาเอา
ผมไม่เคยนึกเลยฮะท่านประธานว่าการกินข้าวของผมจะกลายเป็นว่าท่านรัฐมนตรีช่วยนะฮะ
ครับ ครับเอาเรื่องประเด็นที่พาดพิงผมครับ
ต้องหยิบเอาประเด็นนี้เพื่อมาดิสเครดิตกัน
ครับเพียงพอแล้วครับ
อันนี้คือประเด็นที่หนึ่งที่ผมอยากจะใช้โอกาสนี้ในการ อธิบายเพื่อให้เกิดความเข้าใจนะครับ
ครับ เอาเรื่องพาดพิงนะฮะ
ประประเด็นที่สองท่านท่านประธานครับ ผมต้องเรียนด้วยความเคารพนะฮะ ว่าสิ่งที่เรากำลังพูดกันอยู่ซึ่งท่านไม่ควรที่จะแวะมาที่ผมเนี่ยแต่สิ่งที่เริ่มต้นด้วยท่านผู้นำฝ่ายค้านคือเราต้องการจะรู้ ว่าตกลงแล้วเนี่ยท่านจะเอากฎหมายฉบับนี้กลับเข้ามาไหม ท่านควรจะตอบให้มันเคลียร์ตอบให้มันชัดเพราะเรื่องนี้คือเรื่องใหญ่ ไม่ใช่กลายเป็นว่าวันนี้เสียงท่านไม่พอวันนี้กลายเป็นว่าท่านมีปัญหาในเรื่องขององค์ประชุมแล้วท่านก็บอกว่าขอกลับไปตั้งหลักก่อนให้มีความเข้มแข็งก่อนแล้วเดี๋ยววันข้างหน้าจะกลับมาเสนอใหม่ถ้าทำกันแบบนั้นเนี่ยไอ้ปัญหาเหตุผลที่ท่านไล่เลียงว่ามีปัญหาระหว่างไทยกัมพูชามีปัญหา
ครับ
ต่างๆมากมายเนี่ย
คุณคุณโรมครับผมผมขอขอเอ่อขอเพราะว่าประเด็นที่ท่านพูดก็ซ้ำกับที่ท่านประดอนพูดแล้ว
มันจะฟังไม่ขึ้นฮะ ท่านท่านประธาน อดทนนิดเดียวครับผมผมพยายามอดทนอดกลั้น
ครับ
ถ้าท่านจุลพันธ์ขอขออภัยที่เอ่ยนามไม่แวะมาที่ผมนะฮะ
ครับ
ผมก็คงไม่จำเป็นที่จะต้องมาพูดอะไรขนาดนี้ แต่ท่านประธานด้วยความเคารพฮะ เวลาที่ท่านผู้นำฝ่ายค้านเราต้องการทราบถึงเหตุและผลอย่างตรงไปตรงมาเนี่ยท่านอาจจะชี้แจงท่านอาจจะชี้แจงได้ว่าโอเคตอนนี้ประเทศไทยของเรายังไม่พร้อมในเรื่องของความมั่นคงกฎหมายฟอกเงินต่างๆมันยังไม่พร้อมการศึกษายังไม่ดีพอขอกลับไปทำใหม่แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่าถึงวันเลือกตั้งแล้วไปว่ากันในสนามเลือกตั้งให้ประชาชนได้รับรู้ว่าพรรคเพื่อไทยจะเสนอนโยบายแบบนี้มันแฟร์ฮะ
ครับโอเคนะครับ
และมีจุดเด่นกว่านั้นคือ ไม่เคยคุยโตโอ้อวด ทำงานก็ไม่ชอบเอาหน้า